Three, two, one.
มาดูข้อที่สองลูกก็หาเหมือนเดิมนะคะ จงหา จงหาคาบนะคะ ให้นักเรียนหาคาบนะคะ amplitude แล้วก็ range ของกราฟนี้นะคะ แล้วก็เขียนกราฟนะคะ ไปเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเขียนกราฟได้เราก็จะต้องหา amplitude นะคะ หนูก็ไปดู amplitude amplitude คือตัวเลขที่อยู่หน้า หน้าฟังก์ชันนะคะ ของเราเปลี่ยนสีนิดนึงนะ ตัวนี้นะ ก็คือของเราเป็นเลขหนึ่งนะคะ ข้อนี้ amplitude คือหนึ่งนะคะลูก เสร็จแล้วนะคะ ค่าคาบของเราก็คือสองพายส่วน n นะคะ พายเราดูตรงนี้ลูก ค่า n ดูตรงนี้ ค่า n ดูตัวเลขหน้า x หรือหน้าเซตานะคะ เป็นเลขหนึ่งเหมือนกัน ดังนั้นก็จะอ้าว ค่าคาบของเราก็จะได้สองพายส่วนหนึ่งนะคะ ก็มีค่าเท่ากับสองพาย เลนส์ เลนส์ยังไม่ได้นะลูก แต่เขียนเอาไว้ก่อนนะคะ ว่าต้องมาตอบนะ เขียนเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาตอบ พอวาดกราฟแล้วค่อยมาตอบนะคะ อ่ะ เราไปพิจารณาสมการเลยลูก y เท่ากับ cos x บวกสองนะคะ เลื่อนกราฟค่ะลูก เลื่อนกราฟเอาแกน x ก่อน แกน x นะคะ จะเลื่อนกราฟเท่ากับเท่าไหร่ ดูหลังฟังก์ชันนะคะ ตรงเซตาหรือตรงมุมนะคะ มีวงเล็บไหม เลื่อนแกน x จะอยู่ในวงเล็บนะคะ บวกกับเซตาอยู่ บวกกับมุมอยู่นะคะ ข้อนี้ไม่มีแสดงว่าข้อนี้ไม่มีไม่เลื่อนนะคะ แกน x ไม่เลื่อนนะคะ แต่แกน y ล่ะคะ เอ่อ คุณหนึ่งขอเขียนคำว่าแกนละกัน เลื่อนแกนนะ แกน x ไม่เลื่อนนะ แต่แกน y ดู แกน y ดูตัวเลขข้างหลังค่ะลูก ข้างหลังตรงนี้นะคะ มีบวกสอง ก็แสดงว่าเลื่อนแกน y ไปบวกสองเหมือนกันนะคะ พอเราได้ครบแล้วเราไปลงมือวาดกราฟเลยนะคะนะคะเลื่อนเลื่อนอ่ะเขียนให้หมดนะคะ เสร็จแล้วใส่แกน x แกน y ไปลูก เขียนใส่ค่าพลูกแบ่ง แบ่งช่อง ช่องละเซนหรือแบ่งสเกลแล้วเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขวาสี่ ซ้ายสี่นะคะ นะคะลูก แล้วก็ใส่คาบลงไปนะคะ ใส่คาบลงไป คาบของเราคือสองพายนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็เป็นลบสองพาย หนูใส่จุดตรงกลางไว้หน่อยหนึ่งนะ เป็นพาย ตรงนี้เป็นลบพาย แค่นี้พอละของครูนะคะ หารสองไปเนาะ ถ้าอยากได้จุดที่หนึ่งกับจุดที่สี่ก็จุดที่สามก็หารไป อ่า แล้วต่อไป amplitude แกน x ไม่เลื่อน แสดงว่าอยู่ตรงนี้ amplitude ขึ้นหนึ่ง แต่ก่อนจะไป amplitude เราเราดูก่อนนี่มันเลื่อน ต้องเลื่อนแกน y หน่อยแล้ว อ่า นะคะ มันเลื่อนขึ้นเนาะทุกคน นะคะ ใส่หน่อยนะลูก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็ลงมาหนึ่ง สอง นะ ลบตรงนี้หน่อยเลื่อนได้อีกหน่อยมันติดเกินไป อ่าติดเกินไปตรงนี้นะลูกนะ อันนี้จุดศูนย์นะคะ มีอะไร เขาบอกว่าไป เลื่อนแกน y ไปบวกสอง แสดงว่าหนึ่ง สอง ก็คือตรงนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วลบหนึ่ง ลบสอง โอเค เลื่อนแกน y ไปตรงนี้ คูณหนึ่งขีดเส้น จุดที่เลื่อนนะคะลูก อ่า คูณหนึ่งลากเส้นจุดที่เลื่อนก่อน โอเค นะ อันนี้คือจุดที่เลื่อน นะ จุดที่ เราเลื่อนนะคะ เสร็จแล้ว เราเลื่อนแกน y ไปสองใช่ไหมลูก แต่ amplitude ของเราเป็นหนึ่งดังนั้น เราขึ้นไปหนึ่ง ขึ้นไปหนึ่งก็คือขึ้นไปหนึ่งเซนก็คือเส้นสีชมพูอ่อนนี้เออไม่ใช่สีชมพูอ่อน เดี๋ยวก่อนคุณหนึ่งวาดสีชมพูอ่อนแล้วกัน เลื่อนไปหนึ่งเซนก็อยู่เส้นนี้นะคะ ไม่ไม่ไม่เซนหนึ่งต้องไปให้ถึงเซนนะลูกนะอ่ะขึ้นไปหนึ่งเซน นะคะ แล้วก็ลงล่างอีกหนึ่งเซน ลงล่างอีกหนึ่งเซนก็ลาก คือเส้นสีชมพูอ่อนนี่คือเส้นที่ส่วนโค้งเราเนี่ยจะต้องไม่เกิน ไม่เกินเส้นนี้นะคะ ทุกคนไม่เกินเส้นนี้ นะคะ แล้วฟังก์ชันของเราอ่ามาดูตรงนี้ ฟังก์ชันของเราเป็นฟังก์ชัน cos นะคะ เป็น ฟังก์ชัน cos นะ เป็น cos และบวก cos ด้วยแสดงว่าค่อมบน นะ บวก cos ด้วยแสดงว่าค่อมบนนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ แต่เราจะค่อมได้นะคะ หนูจะต้องไปดูก่อนว่าสองช่อง คือหนึ่ง โค้ง สองช่องคือหนึ่งโค้งนะคะ สองช่องจากตรงนี้ไปตรงนี้คือหนึ่งเลยไปหน่อยนะลูกหนึ่งโค้ง ฝั่งนี้ก็เหมือนกันสองช่องคือหนึ่งโค้ง สองช่องต้องเลยไปหน่อยเนาะ คือหนึ่งโค้งนะคะ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บลูกเราจะเริ่มลากวาดกราฟแล้วนะคะ โค้งโค้งเราต้องค่อมข้างบนนะคะลูก โอเค โค้งเรียบร้อยแล้วค่ะลูก อ่ะค่อมบนนะคะ นี่ก็สอง curve มา โอเคค่ะลูก อันนี้ก็โค้งออกไป ครูจะเอาแค่สองพายนะ ถึงแค่สองพายนะคะ ข้างล่างก็ ก็โค้งลงลูก โอเคนะคะ แล้วก็โค้งขึ้น เอาแค่ลูปเดียวเนาะ ครึ่งหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ ลักษณะกราฟก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วหนูก็เขียนชื่อกราฟให้เรียบร้อย ชื่อกราฟของเราชื่อว่า y เท่ากับ cos x บวกสองนะคะ cos x บวกสองนะคะ เสร็จแล้วหนูก็ไปใส่ range นะคะ range ของเราจุดต่ำสุดก็คือเลขหนึ่งนะคะ หนูก็ใส่หนึ่งลงไปลูก จุดสูงสุดของเราคือเลขสามนะคะ ดังนั้น range ของเราก็คือตั้งแต่หนึ่งถึงสามนะคะ กราฟของเราจะไม่เกินหนึ่งกับสามนะคะ หรือข้อสองก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ครบนะคะ ทุกข้อเลย โอเค เรียบร้อยค่ะ จบแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปทำข้อสามกันต่อเลยในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ